สวัสดีครับผมโมชมพูเองครับผมวันนี้ก็มากลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับทีนี้ก็ผมอยากจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ คีมอเนกประสงค์ยี่ห้อ Leatherman เนี่ยครับ ซึ่งรุ่นที่จะคุยกันคือรุ่น Wingman นะครับผมรุ่นนี้น่ารักนะใช้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวมาลองดูกันในรายละเอียดนะครับผมทีนี้ก็ ตอนนี้มีสปอนเซอร์ครับสปอนเซอร์เป็นการเฉพาะ ก็คือคุณ CFF Thailand นะครับผม ก็ร้านเขามีเป็นตัวแทนจำหน่าย Leatherman อยู่นะครับใครสนใจก็ไปสอบถามกันดูได้ครับผมเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผมว่า Leatherman รุ่น Wingman เนี่ย เป็นยังไงดียังไง เชิญชมกันเลยครับ ครับ Leatherman รุ่น Wingman เนี่ยครับก็เป็น รุ่น น่าเป็นรุ่นเล็กของ Leatherman เขาครับส่วนใหญ่ที่เรารู้จัก Leatherman เนี่ยน่าจะเป็นรุ่นของ Charge หรือว่าพวก Charge ที ที ไอ Leatherman ทู Power ทู พวกนี้ครับแล้วก็ถ้าล่าสุดก็จะเป็น เอ็ม ยู ที ครับซึ่งเป็นพวกใช้กับการทหารไปนะฮะพวกใช้กับปืนกลยาว เอ อาร์ Automatic Rifle นะครับ Leatherman Wingman นี่ก็เป็นรุ่นรุ่นรุ่นเล็กๆของเขาครับที่แบบว่าเออผมว่ามาครบเครื่องนี้นะฮะอุปกรณ์ทั้งหมดที่ให้มาเนี่ยมีถึงสิบสี่อย่างด้วยกัน นะครับก็มีอุปกรณ์ทั้งหลายแหล่ที่จำเป็นกับการใช้งาน เดี๋ยวมาดูกันแต่ละอย่างครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ คือตั้งแต่เริ่มต้นเลย เนี่ยครับ Wingman เนี่ยครับ Leatherman รุ่นนี้ก็สิ่งที่เห็นอย่างแรกคือเนี่ยครับมีคลิปหนีบแหละคือปกติผมไม่ค่อยเห็น Leatherman เขามีคลิปนะฮะเขาจะมีเป็นซองหนังมาให้ใส่มากกว่านี่มีคลิปก็ทำให้มันพกสะดวกมากขึ้นนะครับ ด้านนี้เป็นคลิปมาดูด้านหนึ่งด้านนี้นะครับก็จะเป็น มีดนะครับผมมีดเปิดจากด้านบน ปึ๊บ เป็นระบบ liner lock นะครับตรงนี้ครับ ดันแล้วก็เก็บมีด มีดนี่ก็เปิดที่ใช้งานคือจริงๆตัวนี้ผมได้มาลองใช้งานสักพักหนึ่งแล้วครับเพื่อดูว่ามันมัน work ไม่ work ก็ ให้ผลเป็นที่น่าพอใจครับประทับใจเลยทีเดียว มาดูตรงส่วนของมีดนะครับก็ มันเป็นใบแบบกึ่ง serrate กึ่งหยักนะฮะมีหยักแล้วมีส่วน ใบเรียบด้วยก็ใช้งานได้หลากหลายดีครับ ปิดก็ง่ายครับปึ๊บอ่า อีกด้านหนึ่งเป็นกรรไกรครับกรรไกร กรรไกรนี่จะงงหน่อยหนึ่งมันแกะ แปลกมันจะมีเงี้ยงตรงนี้ ดึงออกมาใช่ไหมครับปึ๊บแต่มันยังไม่เด้งครับ ต้องเปิดมัน แล้วดันให้มันแก๊กเพราะกรรไกรนี่มีไลเป็น liner lock เหมือนกันครับอ่าเป็น liner lock เหมือนกัน ไม่น่าเชื่อเลยเป็นกรรไกร liner lock เพราะ ซึ่งมันก็ช่วย safety ของเรานะฮะว่าถ้าใช้ไปใช้มาดันไปดันมาเงี้ย ปึ้มมันไม่กลับมาเองมันต้อง มีตัวล็อกตัวเนี้ยคลายมันจะกลับมาได้ก็จะทำให้ใช้งานได้มั่นใจขึ้นสปริงโอเคฮะสปริงดึงดังใช้ได้ดีเลย นะครับ ก็ใช้ตัดไปบ้างก็โอเคความคมอาจจะนิดๆหน่อยๆนะแต่ว่าถ้าใช้แบบ เอ่อไม่คิดอะไรมากนี่โอเคเลย ทีนี้ลองกางดูครับว่าเป็นไงบ้าง พอกางมาปุ๊บเนี่ย สิ่งที่เห็นอย่างแรกของตัว Wingman ก็คือ ตัวคีมจะเปิดทันทีฮะ เปิดเด้งทันทีเลย โดยอัตโนมัติมันทำให้เราพร้อมใช้งานอ่ะคุณจะเอาไปคีบไปทำอะไรต่อเนี่ยก็ง่ายแล้วเพราะคีมมันพร้อมกางพร้อมใช้แล้วมันไม่เหมือน พวก multitool อื่นๆที่บอกว่าต้องเอ่อเปิดมาปุ๊บยังอยู่ในสภาพที่ต้องมานั่งกางเองนี่กางให้แหละ ซึ่งเอาไปถอนหมุดถอนขันโน่นขันนี่ผมว่าโอเคฮะใช้ได้เลย อุปกรณ์ที่ให้มามีอะไรบ้างลองไล่กันเลยแล้วกันนะครับ เอ่อด้านนี้นะฮะ จะมี หนึ่งเอ่อ ไขควงสีแฉกนะครับ ตัวฟิลิป ไขควง ไขควงปากแบน นะฮะ หนึ่งด้านมีสองอันอ่าอีกด้านหนึ่ง ก็จะมีของ ด้านนี้เยอะหน่อยเนี่ยครับที่ เปิดกระป๋อง ที่งัดนะฮะ มี ตะไบ ตะไบนี่นะครับ ซึ่งตะไบเนี่ยผมว่า work ครับเพราะว่าข้างหลังเนี่ยเขาเป็น เอ่อที่วัดด้วยขนาดความประมาณ วัดได้หนึ่งนิ้วครับหรือว่าข้างบนเป็นนิ้วข้างล่างเป็นเซนนะฮะเซนก็ประมาณ สองจุดห้า เซนนะฮะเท่ากับนิ้วหนึ่ง ซึ่งผมว่ามีประโยชน์ใช้ได้เลยนะเวลาทำงานพวกช่างเนี่ยวัดคร่าวๆได้ แล้วก็อันสุดท้ายของด้านนี้ฮะก็คือตัว ขอเกี่ยว นะครับ ระบบล็อกของทั้งหมดที่เป็นเครื่องมือตรงขาของ Leatherman เนี่ยมันเป็นคล้ายๆ slip joint อะคือว่ากางไว้ปุ๊บแล้วก็หักมาแรงๆก็ เพื่อพับเก็บนะครับ ที่ผมชอบอย่างนี้คือเขาเซาะร่องตรงนี้ไว้ฮะดังนั้นเวลามันเคยมีปัญหาว่าถ้าใช้ Leatherman รุ่นก่อนๆเนี่ย มันล้วงล้วงล้วงเครื่องมือยากเวลามันจมไปลึกๆเงี้ยมันล้วงเครื่องมือยากมากมันงัดไม่ขึ้นต่อให้คุณมีเงี้ยงอย่างนี้ก็เถอะ มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยต่อให้มีเงี้ยงเงี้ยก็ไม่ช่วยอะไรถ้าเงี้ยงมันหดเข้าไปขนาดนี้ไม่มีเล็บก็ดึงไม่ได้แต่ Leatherman Wingman เนี่ยเขาให้ดันตรงนี้ขึ้นปุ๊บแล้วเอา ดึงเงี้ยงออก ซึ่งมันช่วยผมว่าช่วยในเรื่องการใช้งานเนี่ยมันคล่องตัวมากขึ้นมันไม่ต้องมาเสียเวลาดึงอะฮะ เครื่องมือที่ให้มาในนี้เนี่ยผมว่า พอเหมาะ พอสม กับงานทั่วไปที่ต้องใช้นะฮะ คือมันไม่ได้ต้องการเครื่องมืออะไรมากในชีวิตประจำวันอะไขควงปาก สี่เหลี่ยมปากแบนพวกนี้ก็พอแล้ว เพราะไอไอ Leatherman อันนี้ผมก็ไป test ไปทั้ง เอ่อ เปลี่ยนหลอดไฟ ซ่อมท่อประปาทำนู่นทำนี่เนี่ย เรียกว่าเออตอบตอบโจทย์ได้ดีเลยนะฮะตอบโจทย์ได้เลยดีเลยทีเดียว แล้วการพกพาก็ไม่ลำบากพับเก็บปังปึ๊บลงเรียบร้อย มีคลิปให้ด้วย ตัวของเขาเรียกขนาดเนี่ยไม่ได้เป็นปัญหามากขนาดค่อนข้างโอเคเลย ซึ่ง พกได้จะหย่อนใส่กระเป๋าจะเป็นเป้หรือว่าจะหย่อนใส่พวก กระเป๋าเล็กกระเป๋าน้อยเนี่ยผมว่าใช้ได้เลยทีเดียวฮะ ก็ดีครับเรียกว่าเออปลื้มใจเพราะจริงๆผมไม่ค่อยได้มี Leatherman ใช้ของเขาครับผมไปใช้วิกซะส่วนใหญ่ วิกสปิริต แต่มาใช้ตัวนี้ก็ผมรู้สึกว่าเออ ประทับใจ ครับ ก็อันนี้ก็เป็น review สั้นๆนะฮะของ Leatherman Wingman อันนี้นะครับผม ก็ถ้าใครสนใจก็ลองหามาใช้กันดูครับ ก็ขอจบ review แต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ